สวัสดีนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ Easy Doc นะครับผมนายแพทย์ชัยเดช สะสมบูรณ์นะครับหรือว่าหมอโจ้นะครับก็ห่างหายจากการทำคลิปไปนานนะครับวันนี้ก็ได้มากลับมาพบกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็จะมาให้สาระ ความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาหรือโรคทางกระดูกสันหลังเหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาเป็นคลิปนะครับมาตอบคำถาม นะครับสำหรับคนที่ถามเข้ามานะครับว่า เวลาที่มีการผ่าตัดเชื่อมข้อกระดูกสันหลังเนี่ยนะครับ <coughs> คุณหมอเนี่ยก็มักจะถามว่าต้องการจะใช้ตัวทดแทนกระดูกนะครับหรือสารทดแทนกระดูกแบบไหนมีให้เลือกหลายแบบจังเลยนะครับวันนี้ก็จะมาตอบคำถามว่ามีกี่แบบนะครับแล้วก็แต่ละแบบนั้นมีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องขอทำความเข้าใจก่อนนะครับสิ่งที่เรียกว่าสารทดแทนกระดูกหรือว่าตัวที่เข้าไปเสริมสร้างการ เจริญเติบโตหรือการติดของกระดูกเนี่ย ถ้าทางการแพทย์เราเรียกว่า bone graft นะครับ bone graft เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่ากระดูกเนี่ยนะครับเวลาที่กระดูกเนี่ยมันมีช่องว่างนะครับคำว่าช่องว่างของกระดูกเนี่ยอาจจะหมายถึงว่าเวลามีกระดูกหักนะครับหรือว่าเวลาที่เราผ่าตัดกระดูกนะครับโดยเฉพาะตรงบริเวณกระดูกสันหลังเนี่ยนะครับมันจะมีช่องว่างหรือว่าแกปเนี่ยระหว่างกระดูกซึ่งกระดูกเนี่ยปกติแล้วเนี่ยโดยธรรมชาติของเขาเนี่ยเขาจะมีความสามารถในการซ่อมแซมตัวเองได้ในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับหมายถึงว่าเวลาคนเรามีกระดูกหักเนี่ย ก็คือเรามีช่องว่างระหว่างกระดูกสองอันถูกไหมครับโดยธรรมชาติเนี่ยกระดูกบริเวณที่หักหรือบริเวณที่มีแกปเนี่ยมันก็จะสามารถเชื่อมมาติดกันเองได้อยู่แล้วโดยธรรมชาตินะครับแต่คราวนี้ปัญหาก็คือว่า ระยะเวลาในการเชื่อมติดกระดูกเนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับระยะทางหรือว่าความห่างของกระดูกถูกไหมครับ ถ้าเกิดว่ากระดูกเนี่ยเขาหักแต่อยู่ชิดๆกันนะครับหรือช่องว่างระหว่างกระดูกมันน้อยเนี่ยกระดูกก็จะติดกันเร็วถูกไหมครับแต่ว่าถ้าในกรณีที่กระดูกเนี่ยมันหัก แล้วมันเลื่อนออกจากกันเยอะนะครับหรือการผ่าตัดอะไรบางอย่างทำให้มันมีช่องว่างระหว่างกระดูกเกิดขึ้นเยอะเนี่ย ช่องว่างนั้นยิ่งเยอะก็จะยิ่งทำให้เกิดการติดของกระดูกได้ช้าหรือบางครั้งเนี่ยก็อาจจะไม่ติดเลยก็ได้นะครับถ้าช่องว่างมันมันห่างมากๆจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวหนึ่งที่เป็นตัวสำคัญในการผ่าตัดทางกระดูกโดยเฉพาะทางกระดูกสันหลังเนี่ยก็คือสิ่งที่เราเรียกว่า bone graft นะครับ bone graft เนี่ยก็คือตัวที่เข้าไปทดแทนนะครับหรือเข้าไปเชื่อม อยู่ตรงช่องว่างหรือแกประหว่างกระดูกนั่นเองเพื่อที่จะช่วยกระตุ้นนะครับหรือว่าคล้ายๆเป็นสะพานนะครับทำให้กระดูกสองอันเนี่ยมันมีช่องว่างที่น้อยลงนะครับหรือว่าไม่มีช่องว่างเลยก็คือเข้าไปปิดแกปทั้งหมดทำให้กระดูกเนี่ยมันสมานตัวหรือว่าเชื่อมติดกัน ได้ดีมากขึ้นนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดโดยเฉพาะ ในการผ่าตัดทางกระดูกสันหลังกันละกันนะครับในส่วนของกระดูกหักเนี่ยก็จะไม่ได้พูดในเรื่องวันนี้นะครับ เวลาเราผ่าตัดกระดูกเนี่ยกระดูกสันหลังเนี่ยนะครับโดยความที่กระดูกสันหลังเนี่ยเขาเป็นข้อข้อเป็นปล้องๆนะครับแล้วก็ระหว่างกระดูกแต่ละปล้องหรือแต่ละข้อเนี่ยนะครับก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าหมอนรองกระดูกอยู่ถูกไหมครับหมอนรองกระดูกเนี่ยเขาเป็นเป็นธรรมชาติของเรานะครับเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ในบางภาวะเนี่ยหมอนรองกระดูกที่มีปัญหานะครับเราก็ต้องเอาออกถูกไหมครับเสร็จแล้วคราวนี้ปัญหาก็คือว่าพอเราเอาหมอนรองกระดูกออกเนี่ย มันก็จะเกิดช่องว่างขึ้นนะครับเราก็จะต้องพยายามหาอะไรสักอย่างเข้าไปใส่หรือเข้าไปทดแทนนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยช่องว่างนั้นมันก็จะเป็นช่องว่างโบ๋ๆไปตลอดแล้วก็จะทำให้กระดูกเนี่ยมันไม่เชื่อมติดกันนะครับในระยะยาวก็มักจะส่งผลหรือส่งปัญหาได้นะครับโดยเทคนิคนี้เนี่ย ในคำกว้างๆนะครับเรามักจะเรียกการผ่าตัดเชื่อมข้อกระดูกสันหลังเนี่ยโดยที่เอาหมอนรองกระดูกออกแล้วเราเอาอะไรใส่เข้าไปแทนตรงกลางเนี่ยเรามักจะเรียกว่าการผ่าตัดทำ interbody fusion คำว่า interbody fusion เนี่ยนะครับ inter ก็คือคำว่าระหว่างถูกไหมครับ body เนี่ยในความหมายก็คือตัวกระดูกนะครับตัวเนื้อกระดูกคำว่า interbody ก็คือการที่ทำให้เกิด การเชื่อมต่อติดกันของกระดูกสองอันนะครับ interbody fusion นะครับคราวนี้เนี่ยโดยปกติในเทคนิคปัจจุบันนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ตัวที่เราใส่เข้าไประหว่างกระดูกสองอันเนี่ยเราก็จะใช้วัสดุที่เรียกว่า peak หรือ cage นะครับลักษณะเนี่ยพูดง่ายๆก็คือจะเป็นคล้ายๆเป็นพลาสติกนะครับเป็นพลาสติกพิเศษทางการแพทย์กันละกันพูดง่ายๆนะครับใส่เข้าไปโดยที่พลาสติกตัวนี้เนี่ยจริงๆหน้าที่ของเขาเนี่ยมันมีหน้าที่แค่เป็นตัวเข้าไปถ่างหรือเป็นตัวเข้าไปขยายพูดง่ายๆก็คือเข้าไปทดแทนที่ว่าง นะครับระหว่างกระดูก เวลาเราเอาหมอนรองกระดูกออกไปแล้วนะครับแต่ว่าโดยธรรมชาติของตัว peak หรือ cage ที่เราใส่เข้าไปเนี่ย เขาจะไม่สามารถที่จะกระตุ้นหรือนำพาการติดของกระดูกได้นะครับหน้าที่ของเขาเนี่ยมีหน้าที่แค่เข้าไปเติมเต็มช่องว่างเท่านั้นนะครับ โดยธรรมชาติแล้วเนี่ยโดยส่วนใหญ่นะครับตัว peak หรือ cage ที่ใช้กันในปัจจุบันนี้เนี่ย เขาก็จะมีเป็นรูอยู่ตรงกลางนะครับอ่ะเดี๋ยวขึ้นรูปไปให้ดูมีรูตรงกลางคราวนี้รูตรงกลางเนี่ยนะครับจุดประสงค์เนี่ยก็คือเพื่อที่จะหาอะไรสักอย่างเข้าไปใส่ตรงกลางตรงรูตรงนั้นนะครับ ตัวที่เอาไปใส่เนี่ยแหละเราเรียกว่า bone graft นะครับ bone graft ที่เอาไปใส่ตรงกลางของ cage หรือ peak เนี่ยก็จะมีหน้าที่นะครับในการเร่งนะครับการติดของกระดูก พูดง่ายๆก็คือเป็นตัวเชื่อมหรือว่าเป็นสะพานนะครับในการทำให้กระดูกชิ้นบนกับกระดูกชิ้นล่างเนี่ยมันต่อติดกันนะครับ โดย concept แล้วเนี่ย วัสดุนะครับหรือว่ากระดูกที่ใส่เข้าไปเป็น bone graft เนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ สามสี่ ประเภทที่ใช้กันในปัจจุบันนะครับวันนี้ผมก็จะมาแจกแจงให้ฟังว่าแต่ละประเภทเนี่ยมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างก็เวลาผ่าตัด นะครับจะได้ไปนำไปปรึกษากับคุณหมอนะครับแล้วก็พูดคุยกับคุณหมอว่าจะใช้ชนิดไหนกันละกันนะครับ แบบแรกเลยนะครับ bone graft แบบแรกที่ใช้นะครับแล้วก็เป็น แบบที่ basic ที่สุดนะครับแล้วจะพูดว่าดีที่สุดก็ว่าได้นะครับ ก็คือ สิ่งที่เราเรียกว่า autologous bone graft นะครับซึ่งก็คือกระดูกของตัวเราเองนะครับของตัวเราเองนี่หมายถึงของตัวคนไข้เองนะครับ วิธีการก็คือว่าเวลาผ่าตัดเนี่ยเราอาจจะนำกระดูกนะครับบริเวณที่ใกล้ๆแหล่งผ่าตัดนะครับหยิบออกมาบางส่วนเอามาย่อยนะครับหรือบางทีเราอาจจะต้องไปเอากระดูกบริเวณอื่นของร่างกายนะครับมาใส่ตรงบริเวณผ่าตัดนะครับ บริเวณที่มีการนำกระดูกออกมาแล้วก็มาใส่แทนมากที่สุดเนี่ยคือจะเป็นบริเวณกระดูกที่เราเรียกว่า iliac bone นะครับหรือว่ากระดูกตรงบริเวณ อุ้งเชิงกรานนะครับ ถ้าสังเกตเนี่ยมันจะเป็นกระดูกตรงบริเวณเอวของเราบริเวณที่เราใส่เข็มขัดนะครับตรงนั้นเนี่ยถ้าเราคลำดูเนี่ยเราจะได้กระดูกแข็งๆอันหนึ่งนะครับอยู่ตรงบริเวณเอวเราอันนั้นน่ะเรียกว่า iliac bone นะครับ กระดูกบริเวณนี้เนี่ยเป็นกระดูกบริเวณที่นิยมนำมาใช้มากที่สุดนะครับในกรณีถ้าเป็นไปได้เนี่ยแพทย์ก็มักจะใช้กระดูกบริเวณนี้เอามาทำเป็น autologous bone graft นะครับถามว่าทำไมถึงดีที่สุดเพราะว่าหนึ่งกระดูกบริเวณนี้เนี่ยเขาจะมีความแข็งแรงสูง นะครับ จะประกอบไปด้วยกระดูกที่เป็นชั้น cortex เนี่ย เยอะนะครับแล้วก็มีความแข็งแรงสูง แล้วสองเนี่ยกระดูกบริเวณนั้นเนี่ย มันจะมีกระดูกส่วนที่เราเรียกว่า cancellous bone graft เนี่ยเป็นกระดูกที่มีเซลล์นะครับเซลล์เม็ดเลือดนะครับเซลล์กระดูกเนี่ยอยู่ในบริเวณนั้นค่อนข้างสูงและค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นการนำกระดูกบริเวณนั้นมาใส่ ในการผ่าตัดกระดูกสันหลังเนี่ยจึงมักจะให้ผลลัพธ์ที่ดีนะครับในการเชื่อมต่อกระดูกเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าตาม concept ก็คือว่า กระดูกที่มีประสิทธิภาพสูงสุดก็คือกระดูกของตัวคนไข้เองนั่นเองนะครับเวลามาใส่ แต่ก็มีข้อเสียเช่นกันนะครับเพราะว่าการ เอา autologous bone graft โดยเฉพาะตรง iliac มาใช้เนี่ยพูดง่ายๆก็คือว่าคนไข้ก็จะต้องมีแผลผ่าตัดเพิ่มอีกหนึ่งแผลถูกไหมครับนอกจากผ่าตัดบริเวณกระดูกสันหลังแล้วก็ยังต้องมีแผลผ่าตัดบริเวณเอวเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นแผลที่เอาไว้ใช้หยิบกระดูกออกมาใส่ทดแทนตรงบริเวณผ่าตัดกระดูกสันหลังนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีข้อเสียอ๋อข้อดีอีกอย่างหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าจะเรียกเป็นข้อดีหรือเปล่าก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมถูกไหมครับ มักจะไม่มี การต้องเพิ่มค่าใช้จ่ายหรือเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเพราะมันก็เป็นกระดูกของเราเองนะครับอันนี้ก็คือแบบที่หนึ่ง ส่วน bone graft นะครับแบบที่สองเนี่ยเราเรียกว่า allograft นะครับ allograft เนี่ย พูดง่ายๆก็คือว่าเป็นกระดูกของคนอื่นนะครับเอามาใส่ในตัวเรานะครับพูดง่ายๆก็คือมักจะต้องเป็นกระดูกของผู้บริจาค นะครับหรือว่าเป็นกระดูกของ คนอื่นๆนะครับที่อาจจะผ่าตัดแล้วมีกระดูกที่เหลือไม่ได้ใช้นะครับแล้วก็นำมาผ่านกระบวนการทางการแพทย์แล้วก็เอามาใช้แทนนะครับ ข้อดีก็คือว่าเราไม่จำเป็นจะต้องมีแผลเพิ่มเติมถูกไหมครับไม่จำเป็นจะต้องมีแผลผ่าตัดเพิ่มเติมที่บริเวณเอวของเรานะครับเอากระดูกของคนอื่นมาใช้ได้เลยนะครับ ข้อเสียเนี่ยนะครับของ allograft เนี่ยนะครับก็คือว่าหนึ่งเนี่ย มันเป็นกระดูกของคนอื่นแล้วก็ต้องผ่านกระบวนการทางการแพทย์มาหลายอย่างนะครับทั้งการฆ่าเชื้อนะครับทั้งการอบนู่นนี่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเซลล์เม็ดเลือดนะครับหรือว่าเซลล์กระดูก แล้วก็รวมทั้งสเต็มเซลล์นะครับมันจะเสียหายหรือว่าตายไปแล้วส่วนหนึ่งอาจจะเรียกว่าเกือบทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะครับ allograft ที่มานำมาใช้เนี่ยมักจะไม่ค่อยมีเซลล์ที่ดีหรือว่าเซลล์ที่มีชีวิตเนี่ยหลงเหลืออยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยประสิทธิภาพนะครับในการเร่งการติดของกระดูกเนี่ยมันก็จะน้อยกว่าการใช้ autologous bone graft หรือกระดูกเป็นๆของเราเองถูกไหมครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า มีความเสี่ยงนะครับเล็กน้อยผมใช้ว่าเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับที่อาจจะมีการนำพาโรคหรือเชื้อโรคบางอย่างเนี่ย ติดมากับตัว allograft ของคนอื่นได้นะครับคือโดยปกติเนี่ยการนำ allograft มาใช้เนี่ยเขาจะต้องผ่านกระบวนการการฆ่าเชื้ออะไรเป็นอย่างดีมากนะครับแต่ก็ต้องบอกว่ามีอยู่บ้างเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากนะครับที่อาจจะมีเชื้อโรคติดมากับ ตัว allograft ของคนอื่นนะครับส่วนชนิดที่สามเนี่ยนะครับ ผมใช้คำว่าเรียกรวมๆกันก็แล้วกันว่าเป็นสารนะครับที่สร้างมาโดยเฉพาะเลยนะครับเพื่อที่จะนำมาใช้เป็น ตัวเร่งปฏิกิริยาหรือ bone graft ให้กระดูกติดนะครับ ในปัจจุบันนี้เนี่ยชนิดที่สามเนี่ยนะครับที่เป็นสาร สร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยหรือว่าสารสังเคราะห์นะครับจาก อวัยวะของคนเราเนี่ยนะครับพูดง่ายๆที่ใช้บ่อยๆก็จะมีอยู่สองชนิดด้วยกันนะครับวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟัง ชนิดที่หนึ่งนะครับเราเรียกว่า ดี บี เอ็ม นะครับ ดี บี เอ็ม ดี บี เอ็ม เนี่ยย่อมาจาก Demineralized นะครับ Bone Matrix นะครับก็ก็คือเป็นการเอา สารสกัดนะครับจากกระดูกเนี่ยนะครับมาผ่าน process มาผ่านผ่านกระบวนการต่างๆนะครับแล้วก็นำมาใช้เป็น bone graft คือต้องบอกก่อนว่าตัว ดี บี เอ็ม เนี่ยนะครับลักษณะเขาจะไม่ใช่เป็นของแข็งนะครับส่วนมากเนี่ยจะมีลักษณะเป็นของเหลวหรือเป็นของเหลวกึ่งแข็งลักษณะก็จะคล้ายๆพวก ยาสีฟันหรืออะไรอย่างนั้นมีความหนืดมีความแข็งนะครับ โดยประสิทธิภาพในการ เร่งกระดูกติดของเขาเนี่ยก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับใช้คำว่าระดับที่ค่อนข้างสูงมากเลยนะครับอาจจะไม่เทียบเท่าตัว autologous bone graft หรือกระดูกของ ตัวคนไข้เองที่มีชีวิตนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วมักจะสูงกว่าประสิทธิภาพในการเชื่อมติดเนี่ย นะครับมักจะสูงกว่าตัว allograft นะครับข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคนไข้ไม่จำเป็นจะต้องมีแผลผ่าตัดเพิ่มเติมนะครับบริเวณเอวหรือบริเวณอะไรก็ตามเพื่อที่จะเอากระดูกมาใช้นะครับ แต่ว่าข้อเสีย ก็คือว่า มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมที่ใช้คำว่าก็ค่อนข้างแพงอยู่นะครับส่วนใหญ่ก็เป็นหลักพันปลายๆหรือว่าเป็นหลักหมื่นนะครับ เพราะว่ามันเป็นสารสกัดที่ปัจจุบันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเรายังทำเองไม่ได้นะครับหมายถึงประเทศไทยเรายังทำเองไม่ได้นะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะต้องมีการนำนำมาจากต่างประเทศนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับที่ผมจะพูดถึงในวันนี้เนี่ยคือสิ่งที่เราเรียกว่า บี เอ็ม พี นะครับตัวนี้เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นสารสังเคราะห์เลยก็ว่าได้โดยส่วนใหญ่นะครับโดยเทคนิคที่เขาผลิต บี เอ็ม พี ในปัจจุบันเนี่ยจะเป็นตัวที่สังเคราะห์ขึ้นมาเลย แล้วก็ล้อเลียนไปกับโปรตีนที่เป็นธรรมชาติของร่างกายคือทำให้หน้าตาองค์ประกอบทางเคมีเนี่ยมันคล้ายๆกันนะครับตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่า เป็นตัว บี เอ็ม พี เนี่ยเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาทำให้เกิดนะครับการเชื่อมต่อเชื่อมติดของกระดูกเนี่ยได้ไวมากนะครับในปัจจุบันเนี่ยผมใช้คำว่าไวทัดเทียมกับตัว autologous bone graft หรือหรือกระดูกของคนไข้เองเลยนะครับประสิทธิภาพ ทั้งความเร็วทั้งความแข็งแรงในการเชื่อมติดเนี่ยก็เรียกว่าสูงมากนะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็เหมือนกับตัว ดี บี เอ็ม นะครับก็คือว่าเราไม่จำเป็นจะต้องเอากระดูกส่วนอื่นของคนไข้มาใช้ถูกไหมครับก็ใช้เป็นตัว บี เอ็ม พี ที่จำหน่ายวางจำหน่ายได้เลยนะครับแต่ข้อเสียของ บี เอ็ม พี เนี่ยข้อเสียสูงสุดเลยเนี่ยก็คือราคาใช้คำว่าแพงมาก นะครับราคาแพงมากมีตั้งแต่หลักหลายหมื่นจนไปถึงหลักแสนเลย นะครับ ก็ต้องเข้าใจว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างที่จะมาใหม่นะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้ราคายังสูงอยู่นะครับอาจจะเป็นข้อจำกัดในคนคนไข้บางคนนะครับการใช้ตัว บี เอ็ม พี เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะถูก limit หรือถูกจำกัดอยู่กับคนไข้กลุ่มเล็กๆนะครับเพราะปัจจุบันนี้ ในระบบสาธารณสุขของเราเองก็ยังไม่สามารถเบิกได้ผมเข้าใจว่าน่าจะยังเบิกไม่ได้ทั้ง ดี บี เอ็ม แล้วก็ตัว บี เอ็ม พี นะครับส่วนใหญ่แล้วก็เป็นสิ่งที่คนไข้อาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเองนะครับ โดยทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยนะครับสาม bone graft ที่ผมพูดถึงเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ตัวคนไข้เนี่ยสามารถเลือกได้เองนะครับในการผ่าตัดแต่ละครั้งนะครับข้อดีข้อเสียในเชิงลึกหรือในรายละเอียดอีกทีนึงเนี่ยผมอยากให้คนไข้เนี่ยมีการพูดเรื่องนี้กับคุณหมอที่ผ่าตัดเนี่ยในเชิงรายละเอียดสรุปนะครับ bone graft นะครับก็คือสิ่งที่เข้าไปเร่งปฏิกิริยานะครับเข้าไปเป็นสะพานเชื่อมทำให้เกิดการเชื่อมติดของกระดูก โดยเฉพาะเวลาเราผ่าตัดกระดูกสันหลังที่เราเรียกว่าเทคนิค interbody fusion นะครับ โดยหลักๆเนี่ย bone graft มีอยู่สามแบบนะครับแบบที่หนึ่งก็คือ autologous bone graft หรือว่ากระดูกของคนไข้เองนะครับแบบที่สองก็คือ allograft นะครับหรือว่ากระดูกที่นำมาจากคนอื่นนะครับ แบบที่สามก็คือ สารสังเคราะห์หรือสารสกัดนะครับมีทั้ง ดี บี เอ็ม และ บี เอ็ม พี นะครับ นี่ก็เป็นข้อสรุปของคลิปนี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้ คงสามารถให้ความรู้ให้ประโยชน์กับผู้ชมผู้ฟังได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับลองนำไปปรึกษาคุณหมอนะครับเวลาที่จะมีการทำผ่าตัดเชื่อมข้อกระดูกสันหลังกันละกันนะครับ โอเคแล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงประมาณนี้ก่อนกันละกันนะครับแล้วก็ถ้ามีคำถามมีอะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับมีโอกาสก็จะมาทำคลิปนะครับอธิบายความรู้ดีๆอย่างนี้ให้ชมกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ